ครู ครูช่วยผมด้วยครูครู ครู ครูครูช่วยผมด้วยครูผมยังไม่อยากตายครูผมยังอยากเจอปางอีกครูครูช่วยผมด้วยครูช่วยผมด้วยครู ครูผมอยากเจอปางอีกครูครูช่วยผมด้วยครู ครู ไหนครูครูจะช่วยผมไง
มีร่างใหม่มา แต่ต้อง มีคนพาไปที่ร้าน
ครู เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครูขอโทษนะโอ๊ต
ไหนๆคุณโอ๊ตก็อยากจะตายอยู่แล้ว คุณครูขิมก็เลยอยากจะได้พลังชีวิตที่เหลือเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ยังไงล่ะครับ
ครู ครูครูช่วยผมด้วยครูครู ครู ครูครูช่วยผมด้วยครูผมยังไม่อยากตายครูผมยังอยากเจอปางอีกครูครูช่วยผมด้วยครูช่วยผมด้วยครู ครูผมอยากเจอปางอีกครูครูช่วยผมด้วยครู ครู ไหนครูครูจะช่วยผมไงครู ไหนครูผมมีค่าไงครู ครู
ปล่อยเขาไป
อะไรกันครับ นี่คุณครูกำลังจะได้พลังชีวิตเพิ่มนะครับครูไม่อยากจะฆ่าคนคนนั้นแล้วเหรอครับ
ฉันบอกให้ปล่อยเขาไป
งั้นก็ตามใจครับ
ออกไปจากที่นี่
ผมเสียดายแทนคุณครูจริงๆแผนการจะสำเร็จอยู่แล้วแท้ๆเลย
แบบนี้มันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่อุดมการณ์ของฉัน
<laughs> จากประสบการณ์ของผมกว่า 80% ของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะมัวแต่จมอยู่ในอุดมการณ์ของตัวเองจนเกินไปนะครับ ดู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 
<coughs>
ครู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 